โชคลาภร้อยของกูงวดนี้
เอาเข่งๆเด้อ
เอาให้มันเป็นให้มีเทียนสาเจ็ดสองหก
เจ็ดสอง
สองหกเจ็ดสองหก
เฮ้ยยะเฮ้ยยะ
จะปล่อยเลขหรือเปล่านะครับจะปล่อยเลขหรือเปล่าครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ
ดูนะครับในมือนะครับ
แม่ล่างจะปล่อยเลขหรือเปล่านะ
จะปล่อยเลข
ไอ้ขอขอทางนี่แน่เพิ่นไปแน่นี่เพิ่นจะไปนี่ ล่างจะขึ้นไปไหน
นักน้อยของคุณหลาย บังบ่บ่บ่ครับโอเคนะครับ
<laughs>
ไปขอเลขในส่วนของหลักกิโลแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เอา นั่นนั่นเพิ่นว่ามันสิออกน้ำหลักกิโลล่ะเพิ่นว่า
ชี้ไปหลักกิโลครับ
ชี้แล้ว
สี่
แม่ล่างชี้แล้ว
สี่ ชี้หลักกิโลแล้ว
ชี้หลักกิโลครับ
เออชี้หลักกิโล
หนึ่งมาแล้วนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ
เราตามตามตามแม่ล่างครับ
บังวะล่ะ ไม่บังหรอกเนาะ เตี้ยอยู่ เอา
เต็มเลยเนาะครับ
ร้อนร้อน
พี่สาวอย่าเพิ่งไปถ่ายแมวกับแต้วเนี่ย
แน่เอาเลขกับแต้วนี่ <laughs> เอา
ตัวก็แตกสองตัวแตกแตกสามตัวเด้ ทำบุญน้ำแหนมเมื่อซื้อยังเอ๊ะก็ซื้อเธอแม่น่ะเนี่ยสิบหกก็บาทศูนย์ เดี๋ยวบอก สิเดินสายทำบุญเก้าวัด
ได้ยังไง <laughs> มาแล้วมาแล้วเอา โอเค ได้ไหม โอเค อ่ายกโป้แล้วยกโป้แล้ว สองสองมาแล้วสองมาแล้ว สองแล้วเฮ้ยยัน
หนึ่งหกสอง สองหกสองหกสองหกนะครับสองหกนะครับในการประวัติ กับแม่ แม่ร่างนะครับน่าจะเป็น
เต็มเลยครับ ยูทูบเต็มเลย ดูช่องไหนต่อช่องไหนได้ หายากนะพี่น้อง
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ
มาดูแต่ละช่องใน ยูทูบนะครับมีหลายช่อง
เอามารวมทำบุญน้ำกันเด้อแม่เด้อ
นะครับนี่
อ่า สอง
ผมจะถ่ายใต้ ยูทูบ นะครับ วันนี้จะให้ดวงครับ ให้เลขเลย ดูที่มือครับดูที่มือ
ข้างบนข้างบนข้างบน หนึ่งข้างบนบ่ ฮะ
เจ็ด
เจ็ดสองหก
มาได้ก่อน
อ้าวประตูได้แล้วครับผมโอเคครับ เพิ่นว่าเจ็ดสองหกหรือเปล่า
เจ็ดสองหกว่ะ ฟังบ่ครับพี่น้องเจ็ดสองหกว่ะ
อ๋อ เจ็ดสองหกบ่พิมพ์ดูว่าเจ็ดสองหกบ่ เป็นลมแล้วครับ ผม คนเหงื่อตกยางออกกันหมดเลยครับผม อะไรวะเนี่ย เรียบร้อยไปหนึ่งครับผม อ่าตบมือตบมือสวดสวดพี่น้องสวดสวดสามตัวแตกแล้ว เออ เนื้อไฟก็แตกคือกัน
แม่ร่างอาจจะเขียนให้
ว่าได้ก่อนว่าไง
นะ
ตัวไหนก่อน
ไม่รู้ต้องให้ปู่แกบอกอีกรอบหนึ่งย้ำอีกรอบหนึ่งมันไม่ได้ยิน
<laughs> รอปู่เขียนนะครับพี่น้องความ
ต้องฟังชัดๆ
เมื่อกี้เสียงทั้งเสียงเครื่องเสียงยัง
ลอยของกูงวดนี้เด้อ
ตัวไหนล่ะปู่
อย่างละปูฟังชัดๆเสียงสวรรค์
ขอเสียงสวรรค์ เสียงดังๆเลยปู่
เสียงอย่างนอเสียงอย่างนอฟังนะครับผม ตัวเดียวครับเข้าไปหยิบหาลอตเตอรี่ไว้เด้
เตรียมฟัง
เออเออ เออเพิ่นแจกครับคุณครับเออแจกสามบาทได้ทองครับแจกท่านก่อนนะครับ เอาเอ้ยโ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 อ้ยมันจะถึงโทรศัพท์ตก
ได้ไม่มือ
มันบ่เป็นอย่างนี้ส่วนมือผม
ต้นดินยังเต็มไปหมด
แจกแล้วแจกแล้วพี่น้อง
แจก
แจกแจกสามตัวครับผม
แจกแล้วแจกแล้วสามตัว
รอฟังรอฟังข่าวดี รอฟังครับ
ปู่อุดมครับพี่น้อง
รอฟังชัดๆ
รอเด้อพี่น้องรอเด้อเดี๋ยวปู่สิบอก พอเมื่อกี้บอกแล้วเสียงเครื่องมันดังโพด
เดี๋ยวปู่จะบอกแล้ว
โชคลาภลอยของกูงวดนี้เด้อ เอาให้เป็น
เอาให้เป็น
มันมานะปู
เอาเอา
เอากินน้ำก่อน
น้ำก้อนน้ำก้อนนะครับผม ฟังชัดๆครับ
คอแห้งปูว่าคอแห้ง
ฟังชัด
เออเออมีแห้งดี
ๆเอาขยับแล้วนะนี่
เอา
เอา ฟัง
ระวังนะ
หันมาพี่เนี่ยปู
ชัดๆบัด
กูเจ้าเมีย
มา
หันมาทางนี้เนี่ยหันมาทางนี้เนี่ย
ใจเย็น
โชคลาภร้อยของกูงวดนี้
เอาเข่งเข่งเด้อ
เอาให้มันเป็นให้มีเทียนสา เจ็ดสองหก
เอ
เจ็ดสองหก
อสองหกเจ็ดสองหก
เจ็ด สองหกพี่น้อง เจ็ดสองหก เม็ดเดียวแค่นแค่น
เม็ดเดียวแขนแขนเนี่ย
มันมีผู้ใดหูตึงหูแวบ่อยู่แถวนี่
มีอยู่
มันมีบ่
มี
มีโยปู
บอสัดบอสัด
อยาก
ทางล่างล่ะปู
เจ็ดสองหกนะครับพี่น้อง
สองตัวของพวกกันหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด
เอ
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด
อหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด
สองตัวหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดนะครับพี่น้อง
โอ้คืองามแท้นะ
พิมพ์กันเข้ามานะครับหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดเนาะ
สองตัวหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด
สามตัวก็เอาให้มันเป็นหมุนเวียนเอาอยู่ในหันนั่นละ
สามตัวเจ็ด
ขอโตเข่งเข่งเนี่ยปู
จะสิมาขอเก่งขอคังนะกูไร
ได้แล้วได้แล้วครับพี่น้องครับผมอ่ะอย่าลืมได้แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นบุญเป็นทานเด
มูตูพากันป้รึกษาหาเรื่องกันแล้วละ
อ อ่ารู้แล้ว
โอ้
ตาจานตาเซ่ยายมี งวดสีมา ก็ได้ปังปังคือเก่า
สาธุ
ปากกีซ่ามึงไปดัดแปลงใหม่แล้วมึงยังออดออดแอดแอด กูว่ามันว่าให้ก็เสียงเกียดกูได้นางฟังอยู่กันแท้หน้า
ตอนนั้นก็เคย ตามที่พิมพ์เห็นแล้วท่านผู้ชมอ่ะถอยครับผมผมจะไปต่ออ่ะได้ยินเสียงแล้ว ถอยครับผม เอาไปเลยครับ
เอ็ดมวนมวนให้กูเนี่ยเป็นหยัง
เจ็ดสองหกนะครับสามตัว
เฮ็ด
เจ็ดสองหก สามตัวเจ็ดสองหก อย่าลืมเด้อพี่น้อง
ให้มวนมวนก็เก่าเด้อ
ฟังแล้วก็เขียนไว้ในพิมพ์แมทสิหลง
เด้อ
โอ้ เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นบ่ได้ยินครับผมบอกไม่นะครับ
ไม่มาใส่กูเอาหลาย
เอาเข่งเข่งนะปู
โชคลาภร้อยของกูงวดนี้ เอาให้มันเป็น ใส่เทียนสาให้มันแก้มแกงเด้อ เจ็ดสองหก
เจ็ดสองหกสามตัวเจ็ดสองหกครับพี่น้องสามตัวเจ็ดสองหกเขียนไว้เด้อพี่น้องเขียนไว้
หลักกิโลเนี่ยมูมึงพาหัวโขกมันได้ไปหยัง
เจ็ดสองหกเด้อพี่น้อง เจ็ดสองหก
พากันยางเหลาหัวโขกหลักกิโลกูมึงกันหนามูมึงนี่มันเป็นยังไง หลักกิโลมันมีตัวเลขอย่างแน่มูมึงว่า สอง
เจ็ดสองหก สามตัวเจ็ดสองหกนะครับพี่น้อง
ไปย่าให้กูแปนไรเดอร์มันเสียพิษศีลหมดตัว จ้า ตั้งงวดมาหันกูกะห้องโตตรงตรงผุดตัวตัวเป็นเป็นผุดตัวมูมันตัวกู กูห้องว่าศูนย์หกตัวเข่งเข่ง แต่ปานนั้นอีลังคนมันยังว่ากูกูขาซื้อหกศูนย์ปานนั้น กูห้องอยู่เป้งเป้งว่าศูนย์หกมันไปเอาหกศูนย์ได้จังได จะจะมา
เขาบ่กินน้ำ
เอาเอาให้มันเป็น โชคลาภร้อยของกูงวดสิมากูก็ขอให้หมู่มึงได้สมหวัง ได้เฮงเฮงปังปังคือเก่า หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดตัวแข็งแข็ง
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดตัวเข่งเข่ง สองตัวหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดนะพี่น้อง สองตัวหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด
สองตัวหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดสามตัวก็จะมีเจ็ดสองหกนะครับเจ็ดสองหก
สามตัวเจ็ดสองหก
สามตัวเจ็ดสองหกสองตัวล่างมีหนึ่งสองกับหนึ่งเจ็ดพิมพ์เข้ามาเลยนะ เอฟ ซี
หนึ่งสองกับหนึ่งเจ็ดล่างครับพี่น้อง
พิมพ์พิมพ์พิมพ์นะครับพิมพ์พิมพ์ซอยพิมพ์หนึ่งนะครับเจ็ดสองหกนะครับหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดนะครับ ตัวพิมพ์เก่งกับหนึ่งสองหนึ่งสอง
ปู่จะออกไปแล้ว
ปู่ออกไปแล้วครับ ปู่ออกไปแล้วเด้อพี่น้องปู่ออกไปแล้ว เนาะ รอปู่เขียนอีกหนึ่งครั้งครับ จะได้เขียนมาเนาะมื้อนี้ สามตัวกับเจ็ดสองหกเด้อพี่น้อง สองตัวกับหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดครับพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วก็เขียนเด้อพี่น้องเขียนไว้ เดี๋ยวสิหลงสิลืมอีกครับ
เงินให้ตัวนี้ติ
ครับพี่น้องเฮาเนาะ
เอาติแกน
ตอนนี้เดี๋ยวเฮารอเบิ่ง ครับพี่น้องเนาะ
ดูตัวเลขครั้งหนึ่งนะครับดูตัวเลขครั้งหนึ่งเนาะ